วันนี้สิมาสูบปลาครับ ข้างนอกก็หกอยู่ สูบปลากินปีใหม่ พระเก็บไม้ขึ้นจากนาเขาเนี่ย อย่างนี้ยังรู้เลยนะ
ไปเลี้ยงไหนไม่รู้
นั่งก่อน โอ๊ย นั่งก่อน ซอมบี้ โอ๊ย ซอมบี้ตามมา ไม่ต้องกลัวหรอก มันไม่มีหรอก ทุกคน ทุกคน ถอยออกมา ถอยออกมา
มันจะดีดคัดสายพานหมดแล้วเนี่ย
ทุกคนออกมา ออกมา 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 เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวมีคนผีหลอกนะ รวมพลัง มันหอมรวมพลัง เย้ เราต้องรวมพลังเลย
เออ ตัวนี้มันคือบ่ลงแน่นวะ
ทุกคนถอยออกมา ถอยออกมา ห้ามปกป้องหนูสู้เขา
หนู หนูนี่ทอ โอ้ มีแต่ลูกหนูแล่นออกมา ทอบ่ได้ใช้งาน เอา มันพอมันไอ้ตันอยู่อะ
เอาแม่มันคือพวกอะไร
ใช่
ได้ก่อน
กำลังสูบปลาอยู่ครับ ปลาก็ บ่ไหลครับเดี๋ยวรอเบิ่งน้ำบกกันครับ หิวข้าวแล้วก็จะ เครื่องแล้วครับ ปิ้งปลาอยู่ครับ ปลาเนื้ออ่อน มาเด้อพี่น้องมาสาหลุม สาปลาสูบปลาอยู่ กินปิ้งปลา เสียบน้ำมันครับปลาเนื้ออ่อน ผม ขอบสากัน หก นะครับ เครื่องสูบน้ำอยู่ฝั่งมันครับ เหมา สาเข้าเจ้าครับ เหมา1,000ราคา1,000มึงถ้าเบิ่งน้ำบกน้ำแห้งสิได้ปลา บ่สมเงินราคาพันบ่
สายพานมันบ่ได้งานมันก็บ่ขึ้นไปทอให้บ่น่ะ ถ้าจำในกระบอกหรอก แม่เราบ่ได้ใช้แต่เช้ามันก็ร้านนี้ก็มองจะดับแล้วบัด
มันบกแล้วก็บ่ได้ขายครับกินอย่างเดียวมากินปีใหม่ครับ
บ้านของเราจะสายพานลมเลยสายพาน
ซื้อสาซื้อหลุม
แล้วน่ะเป็นทอน้อย
วิทย์
สายหน้าสูบ
กินกันปีใหม่ครับผม
มื้อนี้สูบเบิดคืน นี่มื้อเช้า หยอกน้ำมันบกน่ะ อ๋อ อาที่ผมใจเลิกพร้อม สูบน้ำนี่น้ำเต็มพังเดียวน้ำเต็มเป๊ะเลยก็บกอยู่เลย สูบเบิดคืนก็บก นี่มันเท่า บ่าย 2 บ่าย 3 เข้ามา กินข้าวเช้านี่
ก็สิ
บ้านนี้เอาแล้วกัน
มากินปิ้งปลาต้มปลานำกันเด้อพี่น้อง เอฟซีทั้งหลายครับ เอามากินเผาปลา มื้อนี้ได้ตัวใหญ่ก็สิจับโยนขึ้นเผาฝั่งสานี่แหละครับ
เขาบ่ค่อยไปอยากสูบดอก น้ำมันหลาย ต้นค่าน้ำมัน
เปลืองเนาะ
แม่น
มันก็เป็นพันอยู่แล้ว
มันเบิดถังนึงนะ
ปลานี้ตัวใหญ่อยู่แล้วครับ แต่ว่าปลาค่อน้อยลอยหลายอยู่
บอกว่าจะสูบให้ เราก็ได้กินปลาเลย ผมก็บอกว่าเข้าสูบ บ้านแท้เอาก็ยอมลงน้ำออกบ่อแล้วเลยฮะ น้ำออกบ่อแล้ว
ครับ น้ำใกล้สิแห้งนะครับ
โอ้ เห็นแล้ว
ครับ น้ำใกล้สิแห้งแล้วครับ เดี๋ยวหอยก็ไหลอยู่ครับ หอย เก็บหอยก็
เดี๋ยวเหนียวเลย ปลาโลดปลาไหลเลย จับเนี่ย จับเนี่ย จับ จับ
เก็บหอยกันครับ โอ้ย โอ้ ตัวใหญ่หลายอยู่ ตัวใหญ่หลายอยู่ หลายอยู่ นี่ครับ ดิ้นอยู่ครับ ดิ้นอยู่ ครับผม ใกล้แล้วครับ ใกล้อยู่
ไม่ใช่เสือเจ้าเสียอีหยัง เสีย เสีย อันว่ามันเสียหยัง
หอยก็หลายครับ เดี๋ยวเก็บหอยกันนำครับ
อะไร ตัวใหญ่ขึ้นไปก่อน ตัวแรกตัวใหญ่แล้ว อ้ายเนี่ย อ้าย อ้ายเอาขึ้นมา
โอ้ย เฮ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ มืออาชีพดีนี่ น้ำใกล้แห้งครับ น้ำใกล้แห้งแล้วครับผม โอ้ นี่ตัวเป็นโลเด้นี่ เดี๋ยวพี่น้องมาจับปลาเหมือนกัน ปลาตัวใหญ่หลายอยู่ครับ จับปลามากินต้มปลาค่อใหญ่ กินต้มปลาค่อใหญ่กันครับ ระวัง ระวังไม้นะเด้อ ไม้ ไม้
โอ้ย โอ้ มันเต้นขึ้นไปข้างบน โอ้ มันไหลลงมาแล้ว โอ้ นั่น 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 นั่น
ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับ
บ่มีสวิงเนาะ บ่ได้เอาสวิงมา โอ้ ปลารวมไปเลยครับ
โอ้ย มันหลุดก็ไม่ได้
ปลาดุกจ่อยเอาไปทำเด้อ เฮ้ย เอา เฮ้ย
จับเลย
จับ เดี๋ยวแม่เอาจับเอง
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ